สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ชาวบ้านบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยค่ะ ร่วมอัญเชิญพระไม้ตะเคียนยักษ์อายุกว่า 300 ปี ปางเปิดโลกทรงเครื่องจักรพรรดิเพื่อความเป็นสิริมงคลคู่บ้านคู่เมืองสืบไปค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 26 มกราคม 2564 ที่วัดธาตุบึงบอน ตำบลบึงบอน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษพระครูมหาพุทธาปรัชยุพัฒน์ ญาณวุฒโธ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอยางชุมน้อย พร้อมด้วยพระครูวิจิตรวีรานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดธาตุบึงบอน พระครูวินัยทรศักดิ์มนตรีประภัสโร พระอาจารย์โชติเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม นำพุทธศาสนิกชนและชาวบ้านในพื้นที่ ร่วมการจัดงานมหามงคล พิธีมหาเทวา พุทธาภิเษกสมโภชสมเด็จองค์ประถมสมปรารถนา พร้อมด้วยรูปเหมือนมหาบุรพาจารย์ แกะสลักจากไม้ตะเคียน ซึ่งเป็นไม้มงคลอายุกว่า 300 ปี สืบสารงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และทำบุญทอดถวายผ้าป่าสามัคคี โดยมีขบวนแห่นางรำจากชาวบ้านในพื้นที่ และจากกลุ่มศิลปินรากหญ้ากลาทองคำเรคคอร์ด ฟ้อนรำเฉลิมฉลองอย่างสวยงามและยิ่งใหญ่ พระครูมหาพุทธาปรัชยุพัฒน์ ญาณวุฒโธ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอยางชุมน้อยกล่าวค่ะว่า วัดธาตุบึงบอนเป็นวัดเก่าแก่มีอายุกว่า 300 ปี โดยทางหลวงพ่อพระครูวิจิตรวีรานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดธาตุบึงบอนได้มีแนวคิดนำไม้ตะเคียนยักษ์ขนาด 2-3 คนโอบ ที่ชาวบ้านขุดพบแล้วนำมาถวายวัด มาทำการแกะสลักเป็นองค์พระจำนวน 3 องค์ประกอบด้วย สมเด็จองค์ประถมสมปรารถนาทรงเครื่องจักรพรรดิปางเปิดโลก เป็นปางพระยืนสูงประมาณ 3 เมตร รูปแกะสลักองค์หลวงปู่เงาะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกผู้บุกเบิกก่อตั้งวัดแห่งนี้เมื่อ 300 ปีที่ผ่านมา และรูปแกะสลักองค์หลวงปู่พระครูประภากรโกศล หรือหลวงพ่อคูณปรากาโร อดีตเจ้าอาวาสขนาดองค์พระสูงประมาณ 2 เมตร ซึ่งทั้ง 3 องค์แกะสลักจากไม้ตะเคียนทั้งหมด โดยช่างฝีมือชาวบ้านในพื้นที่ ส่งผลทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าวแห่ร่วมพิธีและกราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภกันอย่างคึกคัก เนื่องจากไม่เคยเห็นองค์พระที่ไหนแกะสลักจากไม้ตะเคียนมาก่อนค่ะ